บริสเบนกับ Gold Coast เนี่ยออยากให้เพื่อนๆได้เห็นบ้านเมืองของเขานะคะ
เป็นแบบ
เสิร์ฟในชิงช้าสวรรค์เนี่ยนะ
ใช่ก็มีแบบเสิร์ฟไวน์เสิร์ฟอาหารละอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยอะ อันนี้เป็นวิวจากเอ่อโรงแรมชั้นสิบหก สกูตเตอร์อันนี้ต้องให้เช่าแน่ๆเลยอะ Hello welcome to Olivia Sydney Channel นะคะ ตอนนี้ออยยังอยู่ที่ Brisbane กันนะคะ เป็นวันที่สองของ Brisbane นะคะกำลังออกไปหากาแฟทานนะคะ แล้วก็หาอะไรนิดหน่อยให้เด็กๆ เพราะว่าตอนเที่ยงเรามี book ไปทานร้านญี่ปุ่นราเมนนะคะของเพื่อนค่ะ ตอนนี้บรรยากาศใน Brisbane นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ <laughs> อันนี้เป็นเวลา สิบโมง ครึ่งค่ะ ถ้าเทียบกับซิดนีย์คือเงียบมาก ตอนนี้เรากำลังจะข้ามสะพานไปฝั่ง South ของบริสเบนค่ะอ่ะแล้วเมื่อกี้ไปคาสิโนมาเป็นไง
ทางลงไปโกโคส ไม่มีอะไรอะอย่างกับเหมือนผับในซิดนีย์แต่ใหญ่ๆ
อ้าว ปุ้ยนะคะเขาบอกว่าฝั่ง South ของบริสเบนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคล้ายๆกับ Art Gallery อะไรเงี้ยเกี่ยวกับการศึกษานะคะ มีโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย museum อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเวลามีการจัดงานใหญ่ๆในบริสเบนนะคะเขาก็จะจัดฝั่ง South ของบริสเบนค่ะ การศึกษาในบริสเบนเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะ คือฝั่งทาง South เนี่ยคือถ้าใครจะเข้าเรียนเนี่ยต้องมีการสอบวัดผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยมันดีสำหรับคนที่ต้องการจะสร้างครอบครัวนะคะแล้วก็ดูเรื่องการศึกษานู่นนี่นั่นของลูกอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะย้ายมาอยู่ที่นี่กัน จริงด้วยค่ะทุกคนอันนี้คือ museum นะคะแล้วอันนี้ก็คือ Art Gallery เราถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วฝั่ง South เนี่ยเราจะเดินลงไปข้างล่างนะคะ ที่ริมน้ำนิดนึงไปถ่ายรูปนะคะ ชิลเนาะแบบว่าสกงสกูตเตอร์อะไรกัน เยอะมากสกูตเตอร์อันนี้ต้องให้เช่าแน่ๆเลยอะ อยู่ตรงไหนอะอ๋อนั่นไง เห็นยังทุกคนสกูตเตอร์เช่าเราสามารถเช่าสกูตเตอร์ได้นั่นเองมีหมวกกันน็อกด้วย ไปดูวิธีเช่าก่อนอ๋อโอเคสแกน คิว อาร์ code นะคะแล้วก็จ่ายออนไลน์ได้เลยราคาคงต้องดูหลังจากสแกนนะ แต่งตัวเป็นแบบ Japanese เลยนะ Hello Hello how are you? ありがとうありがとうขอบคุณค่ะ Yeah, long time. อันนี้อันนี้ไอโกะนะคะ เพื่อนออยอันนี้ลูกเขาค่ะ
You should uh, put your shoes in here. Yeah, perfect. Thank you.
I forgot to clean my shoes.
อาริกาโต
Yes! I need V I P lot.
โอ้ วี ไอ พี นั่น
We pay for the V I P lot.
Mm-hmm.
Why?
Because we are very important people. That's why we are in the room V I P room.
No, you're not.
เดี๋ยวมาดูว่าอาหารอร่อยไหมนะคะ อันนี้เป็นซาชิมิสลัดนะคะ
คาราเกะ chicken Ginger pork ครับ
เบนโตะอันเนี้ย
เหมือนกัน
อ้าว
อืมแต่ที่แม่ง croquette เหรอ croquette เหรอมันเหมือนไม่ใช่เป็นอะไรอะเป็นหมูเป็นอะไรปะเป็นเนื้อสัตว์อะ
อร่อยไหม
เป็นเนื้อเปล่า
เนื้อเหรอ
มีสิทธิ์นะ
ไหนลองชิมหมูดิอร่อยไหมหมูจินจ้าอร่อยไหม
อืมโอเคได้อยู่
ใหญ่มากค่ะน่าทานอ่ะ ชิมน้ำซุปก่อนเฮ้ยน้ำซุปแปลกอ่ะ ไม่เคยกินราเมนซุปแบบนี้อ่ะ อืม อร่อย แปลก อร่อย
แปลกอร่อย
มันไม่เหมือนซิดนีย์
เผ็ดไหม
มันเผ็ดไม่พอสำหรับคนไทยแน่นอน แต่ว่าสำหรับญี่ปุ่นคือเผ็ด อร่อยค่ะ มาทานนะ ฝากร้านเพื่อนด้วย <laughs> บายค่ะ Enjoy. อันนี้เป็นสถานี เป็นรถเมล์เหรอ
ไม่ข้างล่างมันเป็น tunnel ไงที่เราผ่านมาเมื่อกี้ไง
อ๋อ เป็นรถเมล์แต่ต้องลงไปข้างล่างอ่ะ ชั้นใต้ดินอ่ะพรุ่งนี้ต้องกลับบ้านแล้วอาเวน
I I want to stay for ten days.
ฮะ You gonna stay for ten days? Okay. <laughs> อยู่กับใครลูก มีเซลล์นะอย่างที่บอกทำไมซิดนีย์ไม่เซลล์อ่ะงงจริงมันต้องเซลล์เหมือนกันนะ นี่ทุกคนกำลังมานะคะ <laughs> บอกว่าเมื่อกี้นะคะไปเดินในห้างแล้วพนักงานที่ร้านเสื้อผ้าร้านหนึ่งนะคะ บอกว่าคุณจะต้องมากินช็อกโกแลตร้านนี้นะช็อกโกแลตร้านนี้อร่อยมากเราก็เลยเดินตรงมาเลยนะคะ มาดูว่าอร่อยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะร้านไหนนะ Noosa Chocolate Factory Alvin, which one would you like? Which one? You want white chocolate? นี่ไงที่เขาบอก freeze dry strawberry อันนี้ลองชิมดูอ่ะเขาบอกว่ามันมีช็อกโกแลตแล้วก็มีสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน
เอาไหนบอก white chocolate เนี่ย
มี white chocolate ด้วย
กินอันนี้ตอนนี้เหรอ
นี่ชิมนี่ก่อน
อยากแกะได้เปล่า อยากเห็น อยากเอาน้ำพริก
อร่อย
แกะให้ยาย
ไม่กินอันนั้นดิ
แปลก โอ้โห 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 นี่คือวิธีการกินไอศครีมที่ถูกต้องนะครับ โอ้โห โอ้โห คือต้องเอาข้างๆขึ้นให้หมดนะครับ จะได้ไม่ไหลลงมือ
ระวังหักอะ
<laughs>
Slow down เดี๋ยวมันจะ
นี่เป็นเจ้าพ่อ เจ้าพ่อไอศครีมเลยเนี่ย โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะ กลับมาที่โรงแรม W Brisbane นะคะ แล้วก็มาใช้ Facility นะคะ ในส่วนของสระว่ายน้ำเขานะคะ จะบอกว่าชิลมาก คือตรงนี้คนนอกมาไม่ได้นะคะ ก็คือเราสามารถนั่งริมสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็สั่งเครื่องดื่มดื่มได้เลยค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วในออสเตรเลียเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ตามริมสระว่ายน้ำเนี่ยเขาจะไม่มีค็อกเทลขายนะคะหมายถึงว่าจะไม่มีเครื่องดื่มที่เป็นแก้วหรืออะไรเงี้ยมันมันเหมือนมันผิดกฎอะไรนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยทำได้ค่ะ ชิลมากเลยค่ะทุกคนอเล็กโปอเล็กเล่น Olivia Sydney Channel หน่อย Yes นี่ใครนี่ใคร ตอนนี้กำลังเดินไปทานอาหารเย็นนะคะ วันนี้เราเลือกเป็นอาหารอิตาเลียนนะคะ อาหารชื่อร้านอาหารว่าออตโต้นะคะ ที่ซิดนีย์ก็มีค่ะ แต่เรายังไม่เคยได้ไปทานเลยร้านเขาดังมากๆนะคะที่นี่ก็น่าจะมีชื่อเสียงอยู่นะ เพราะว่ามันต้องจอง ถ้าไม่จองก็ไม่ได้ทานนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าตาอาหารกันนะออยจะบอกก่อนนะว่า อี พี เนี้ยมันเป็น อี พี Brisbane กับ Gold Coast เนี่ยออยอยากให้เพื่อนๆได้เห็นบ้านเมืองของเขานะคะออยก็เลยจะถ่ายแบบ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวออยให้เพื่อนๆได้ดูเนาะว่าแบบเออบ้านเมืองเขาเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าออยก็มาครั้งแรกเหมือนกันค่ะบริสเบน
ถ้าช่วงคริสต์มาสไอ้ช่วงปีใหม่อะเวลามันมีวันจุดพลุอะมันเหมือน book ได้เป็นแบบ
เสิร์ฟในในชิงช้าในเสาเขาเรียกว่าชิงช้าสวรรค์เนี่ยนะ
ใช่ ใช่ก็มีแบบเสิร์ฟไวน์เสิร์ฟอาหารได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อุ้ยอะ อุ้ยอะ
book ได้ว่าจะเอาแบบไหนแล้วก็ดูพลุแบบ
โอ้โหสุดยอดว่ะ
เออใช่
ชิลอยู่นะเนี่ยถ้าวิ่งออกกำลังกายรอบๆริเวอร์อ่ะ
อืมไกล
ใครจะออกก็ออกเลยเราไม่ออก <laughs> บริสเบนเขาทำเป็นทะเลที่อยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ เพื่อให้ประชากรของเขาได้ enjoy ความเป็นทะเลนะคะ แต่มันคือทะเลที่ทำขึ้นมานะคะ ไม่ใช่ทะเลจริงนะ คล้ายๆเป็นช้อปปิ้งเป็น market เล็กๆนะคะ แล้วก็มี beer garden มีอาหารนู่นนี่นั่น อยู่ South Bank นะคะทุกคนเผื่อใครจะมานะ คนละสามสิบห้าดอลนะคะ ได้ dessert ได้ main
ได้ main dessert แล้วก็ drink soft drink
อ่า main dessert soft drink อเล็ก enjoy eating มากๆ อ่ะ
นี่ square เปล่า
square ครับกินเลย Good. สั่งอาหารไปแล้วนะคะ ออยเลือกเป็นไวน์ชิราสของ Barossa Valley นะคะ ทานได้ค่ะ อร่อยรสชาติดี แล้วก็entrée นะคะ เลือกเป็น chef's special นะคะ เป็น tartar fish นะคะ คือเป็น raw fish ที่อยู่บนแครกเกอร์นะคะ โอเค เดี๋ยวออยจะทานให้ดูนะอันนี้
ไม่ลำพูนนี่ก็วนอยู่
รสชาติกลมกล่อมมากเลยปลารสชาติดีเนาะแบบเต็มคำแล้วก็แบบตัวแครกเกอร์คือกรอบมาก มีความรู้สึกว่าปลาแบบมีซอสของ Japanese อะ
มันเป็นปลาค่ะก็เป็นแบบ beer batter นั่นแหละ
ปลาชั้นดี อร่อยปะคะ ซอสมายองเนสปะ
ซอสเหรอ olive oil กับอะไรไม่รู้อะแต่มี peanut ใส่ peanut เหรออันนี้มันเป็น grape หรือเปล่าวะ
พิตาชิโอ grape ใช่
ใช่ไหม
ใช่
มี grape มีมามีองุ่นแดง ซอสก็ประมาณ olive oil อ่ะ
ตอนนี้นะคะได้ scallop มาหนึ่งคำนะคะ เดี๋ยวจะลองทานทั้งคำทีเดียว เพราะว่าทุกอย่างต้องกินในคำเดียว <laughs> cauliflower ดอกกระหล่ำแรงมากแรงอยู่ รสชาติแปลกไม่เคยทานอาหารแบบนี้ที่ไหนเลยอ่ะ น่าลองอยู่ ก็ออโต้ <laughs> ลองทานแล้วกัน แต่โดยรวมสำหรับคนที่แบบชอบอะไรที่เป็นแบบสลัดมีกลิ่นผักมีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าโอเคเนาะ Okay, this is lobster pasta นะคะ อันนี้เป็นสลัด cos lettuce นะคะ อันนี้เป็นพาสต้าซีฟู้ดที่มีพริกด้วย แล้วก็อันนั้นก็คือเบลลี่
ผักเบอรี่
โอ้โหเต็มจาน
อืม lobster pasta ค่ะ มันอร่อยอ่ะ มันได้รสชาติที่แบบกลมกล่อมมากๆ แต่เราไม่รู้เรารู้สึกว่ามันเหมือนมีพาสลีย์กลิ่นของพาสลีย์เยอะ ขอชิมเนื้อ lobster ก่อน เนื้อ lobster ก็อร่อย มันเด้งๆ อืมวัตถุดิบดี อันนี้เป็น ซีฟู้ดพาสต้าที่มีพริกอยู่ในนั้นนะคะ แต่ดูเส้นดิเอาว่าเขาทำเส้นเองอะอะ เส้นอร่อยมาก texture ดีสุดๆ เด้งดึงเด้งดึงอาบอกว่าอันนี้คืออะไรนะ
Fennel อ่ะมันเรียก fennel อ่ะ
Fennel คือผักอะไร
มันเป็นพืชตระกูลโผล่มาจากดินเนี่ยแหละ เป็นหัวหัวเหมือนกันน่ะ แต่ว่ามันเป็นขาวๆ
ที่ไทยไม่มีใช่ไหม
ไทยไม่มี
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเช้าวันที่ออยจะเดินทางกลับซิดนีย์แล้วนะคะ จะปิดคลิปตอนเช้าเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้เห็นวิวของบริสเบนนะคะ ก่อนที่จะกลับคลิปบริสเบนนะคะกับ Gold Coast ทั้งหมดอะคืออยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูแบบเพลินๆนะคะ อยากให้เห็นเมืองของบริสเบนนะคะ แล้วก็ Gold Coast ในประเทศออสเตรเลียนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างสวยไหมอยู่กันยังไง มีความวุ่นวายหรือเปล่า อาหารที่เขาขายเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูเพลินๆนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีทริปไปที่ไหนอีกเนี่ยออยจะถ่ายแบบประมาณนี้ให้ดูอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ Olivia Sydney Channel ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นวิวจากเอ่อโรงแรมชั้น สิบหก โอเค บาย